อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มไลค์คนไทยแท้ Facebook นะครับ ก็จะเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ ที่มากดไลค์เรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เพื่อนๆอ่ามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับขีด ที เอช นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม แบบนี้นะครับ เป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครยังไม่มีสมาชิกนะครับได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีประกาศอยู่กลางจอนะครับ ประกาศนี้ก็จะเป็นประกาศสำคัญของทางเว็บไซต์นะครับ อาจจะมี ประกาศการลดราคาของบางบริการด้วยนะครับ หากใครไม่อ่านก็อาจจะเสียโอกาสดีๆไปได้นะครับ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นโทนสีที่เราสามารถเปลี่ยนได้ตามใจเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ได้เลยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีให้บริการของทางเว็บไซต์นะครับ วันนี้เราก็จะมาปั้มไลค์คนไทยกันนะครับ ให้เรามาเลือกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เราเลือกเป็นถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ และจากนั้นนะครับในส่วนของบริการนะครับ ก็ให้เราเลือกอ่าไลค์หรืออีโมจิที่เราต้องการก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นไลค์แล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่านคำอธิบายครบถ้วนแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบ จากนั้นก็คลิกตรงวันเวลานะครับ แล้วก็ตรวจสอบสถานะให้ดีนะครับ ว่าเราเปิดสาธารณะไว้หรือยังนะครับ หากยังจะไม่สามารถเพิ่มไลค์ได้นะครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วก็นำมาใส่ในเว็บไซต์แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่หนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เรานะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็จะ นำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ แอดมินก็อยู่ตรวจสอบ คอย support เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับ บริการนะครับ ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็สถานะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนี่ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็ต้องอัปโหลดสลิปด้วยนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ไม่งั้นจะเงินจะไม่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นี่ก็เป็นการติดต่ออ่าส่งอั่งเปาผ่านแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นทางเหรียญคริปเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money ที่จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ได้จากด้านช่องทางนี้เลยนะครับ มีตอนนี้มีให้เราเลือกนะครับ เป็น Google Play นะครับ เป็น Android นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาการ App Store อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ แล้วก็สามารถคลิกดูบริการได้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดของบริการแต่ละบริการได้นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ Twitch Instagram Google นะครับ ก็มีนะครับ หรือจะเป็นทาง ไลน์ ก็มีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อคนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็เบิกไปแล้วแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางตั๋วช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ นะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปแล้วก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแอดมิน support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทางชุดตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการฝากข้อความนะครับ ก็จะเป็นเลือกหัวข้อนะครับ ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อของเรานะครับ แล้วก็คำร้องขอนะครับ ก็จะเป็นการอย่างเช่น ยกเลิกนะครับ การเร่งนะครับ หรือการซื้อนะครับ ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ และหรือแล้วเราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบกลับเราทางด้านขวานี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าขึ้นยังนะครับตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ว่าเป็นคนไทยจริงหรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปดูโปรไฟล์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการยอดไลค์เป็นคนไทยแท้แบบนี้นะครับ ที่ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ